สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 เราจะไปดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารเนี่ยเรื่องเด่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภรวมถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินนะคะซื้อพวกอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธกลางคืนแล้วก็วันเสาร์วันนี้เรื่องเด่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่เราจะต้องเข้าไป รับผิดชอบนะคะมีภาระในเรื่องของการงานเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วหากคิดจะลงทุนในคริปโตหรือในออนไลน์ต่างๆเนี่ยวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องชะลอไว้ก่อนสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือคำพูดของคุณนี่แหละอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดจนถึงขั้นมีปากเสียงกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวได้สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลืองสีขาวสีเขียวอ่อนแล้วก็สีส้มแล้วเครื่องประดับนำโชคค่ะจะเป็นทองคำหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้เครื่องประดับที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมหยกนะคะหรืออาจจะใช้พลอยสีแดงก็ได้ด้วยเช่นกัน ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะสิ่งที่จะทำการสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับเราหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะพระศิวลีแล้วก็เจ้าพ่อเสือ คนที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะหรือเกิดในวันนี้และเราต้องการทำบุญเสริมดวงนะให้ทำบุญเกี่ยวกับการสมทบทุนนะคะทำบุญกับผู้ประสบภัยการออกโรงทานหรือการซ่อมแซมบูรณะวัดก็ได้เพราะอานิสงส์ตรงเนี้ยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะไร้อุปสรรคมีความราบรื่นส่วนในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระนะคะก็ขอให้ในอาหารนั้นมีส่วนผสมของพืชผักที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะอาจจะเป็นเผือกเป็นมันก็ได้หัวไชเท้าก็ได้ค่ะพวกข่าขิงกระชายนะคะอันนี้ได้หมดเลยนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงนะคะแล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะเก็บเงินอยู่ด้วยนะคะฐานะก็จะเป็นปึกแผ่น มาถึงเมื่อวานนี้กันสักนิดค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 325 แล้วก็ 39 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 2 เข้ามาในหลัก 10 บนค่ะแล้วก็ในชุดวินนะคะก็เข้ามา 2 ตัวบนด้วยนะคะก็คือเลข 2 กับเลข 5 นั่นเองส่วนในรอบ 18.30 น.ค่ะเลขที่ออกคือ 892 แล้วก็ 36 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 เข้ามาในหลัก 10 บนค่ะแล้วก็ในชุดวินก็มาครบเลยนะทั้ง 3 ตัวบนนะคะก็คือมาทั้งเลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 2 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 052 แล้วก็ 51 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ยังเข้ามาในชุดจับคู่ด้วยชุดจับคู่ค่ะมีเลข 15 นะคะอันนี้เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างนั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 3 เลข 4 เลข 0 เลข 7 เลข 5 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 81 82 86 89 13 23 63 93และมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 5 เลข 7 เลข 0 เลข 4 เลข 2 เลข 9 เน้นไปที่เลข 5 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 51 53 56 58 17 37 67 87และมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 0 เลข 6 เลข 2 เลข 1 เลข 3 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 0 จับคู่ค่ะ 4 5 4 7 4 8 4 9 5 0 7 0 8 0 9 0 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 เลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญนะหมั่นให้ทานนะคะ เพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีเงินทองอย่างคล่องไม้คล่องมือเลยทีเดียว พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี.me เหมือนเช่นเคยวันนี้อาจารย์รักษณ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ